สวัสดีครับท่านผู้ชมและก็ผู้ฟังและก็ท่าน FC ของผมทุกท่าน ผมดีใจอีกวาระหนึ่งที่ได้มีโอกาสมาบรรยาย ให้ความรู้กับเพื่อนๆของผม น้องๆของผม คนที่ใฝ่รู้อยากรู้ อยากเห็น ได้เห็นของแปลกๆสวยๆจะได้มีความรู้เพิ่มขึ้น ในหลักการวันนี้ผมจะเอาสิ่งที่ ผมตั้งไว้โชว์ในตู้สวยมากอันนี้คือ สมเด็จพญาหงษ์ทอง สมเด็จพญาหงษ์ทองนี่หายากครับท่าน นะครับหายาก ที่หายากก็เพราะมันมีน้อย ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่า จะเป็นเนื้อว่านด้วย นะครับ เมื่อเป็นเนื้อว่านเนี่ย ก็ต้องรู้ละว่ามีชันหมากปู่สมเด็จปนลงไปด้วยสวยมากนะครับองค์นี้สวยมากเลย แล้วก็ราคาสูงด้วย ความเพียงผลังก็คือเกี่ยวกับเรื่อง ความมีน้ำเมตตา เช่นเรามีแล้วเราจะไปหาผู้หลักผู้ใหญ่อะไรเขาเห็นเราเขาเมตตาเรา มันก็จะทำให้ยศถาบรรดาศักดิ์เรา เลื่อนขึ้นเลื่อนตำแหน่งได้ หรือว่าเราจะไปหาคนที่เรารักเขาอาจจะเมตตาสงสารเราเวทนาเหมือนเราเป็นลูกแมวตัวนึงอะไรเงี้ยเขาก็จะรักเราทีนี้ในหลักการตรงนั้นเนี่ย พระชุดนี้ก็มีน้อยเพราะว่าทำด้วยชันหมาก ของปู่นะครับ มีน้อยมากแล้วก็ เป็นพระพิมพ์วังครับไม่ใช่บ้าน พระพิมพ์วังหมายความว่าทำแล้วเนี่ยถวายรอสี่เอาเข้าวังหมดเอาเข้าไปไว้ในวังหลวงหมดเลย ถ้าบอกพิมพ์บ้านก็ทำแล้วก็ใส่เรือตื่นเช้าก็แจกแจกแจกมันพิมพ์บ้าน ส่วนพิมพ์วังหน้าก็ไปทำให้วังหน้าส่วนพิมพ์วังหลังก็ไปทำให้วังหลังส่วนพิมพ์พุทธจารึก ทำเสร็จไว้แล้วเก็บไว้ที่กุฏิท่าน นะครับใครมาก็แจกใครมาก็แจกที่ พุทธจารึกก็มีข้างหลังมีเจดีย์ข้างหลังมีพระข้างหลังมีนางละครมีอะไรต่อมีอะไรที่อยู่ข้างหลังนั่นก็เรียกว่าพิมพ์พุทธจารึก แต่สำหรับเราจะพูดพระองค์นี้นะครับ พระองค์นี้คือสมเด็จพญาหงษ์ทอง ของคุณตา เป็นพระที่คุณตาได้ ก็เพราะว่า ชั้นหมากก็ชั้นหมากคุณตาคุณตาปู่นั่นแหละปู่สมเด็จนั่นแหละเนาะ ทำให้ เพื่อให้คุณตามีอำนาจ วาสนาบารมีเป็นพระหลายชุดคุณตามีเป็นพระเป็นชุดนะฮะ คำว่าชุดนี้ไม่ใช่ว่ามากองไว้อย่างที่ผมยกตัวอย่างไม่ใช่นะ คุณตามีพระเป็นชุดหมายถึงว่าใส่อยู่ที่สร้อยนะครับ สมมุติว่าสร้อยเส้นหนึ่งเนี่ยคุณตาจะใส่รอบเนี่ยเรียกว่าชุดหนึ่ง42 องค์มั่ง27 องค์มั่งแล้วแต่คุณตารักพระองค์ไหนก็ เอามา ใส่ไว้ใส่ไว้ท่านไม่ใช่บ้านะครับ ใส่พระเยอะแยะอะไร อวดชาวบ้านชาวเมืองไม่ใช่ ท่านรักท่านเคารพ ท่านรักของท่านมากและท่านอยากจะใส่ แล้วทุกองค์ท่านก็รักหมดท่านก็เลยเอามาใส่หมดเลย ใส่แล้วเดี๋ยวท่านก็อารัธนาเส้นนี้อารัธนาเส้นนี้ แต่ถ้าเผื่อออกรบเมื่อไหร่3 เส้นใส่คอเต็มหมด รัดประเจียดผ้าพันแขนอะไรต่างๆมงคล สายมงคลคล้องคอ ปลุกเลขยันตามตัวคุณตาเวลาออกรบนะครับ นั่งบริกรรมคาถานั่งตั้งศีลภาวนา ก่อนที่จะเดินทัพ นี่คือคุณตาใหญ่ของผม เพราะฉะนั้น ผมก็พยายามดูตัวอย่างเท่าที่ผมทำได้แต่จะทำเหมือนท่านเนี่ยอย่าหวัง ไม่มีทางครับ แต่จะให้เหมือนกับคุณตา impossible มันเป็นไปไม่ได้เนาะ เราเด็กรุ่นหลัง ก็จำเอาแต่สิ่งที่ดีๆสำหรับคุณตา พระองค์นี้หลังจากที่หลุดออกมาถึงผมแล้วเนี่ยผมก็เอามา แกะเอาจากสร้อยเพราะสวย แล้วหายากแล้วก็เอามาติดไว้ที่พญาหงส์ทองเนี่ยให้มันเป็นความสง่าเสริมบารมี ทำเรียกว่าหงส์ทองหมายความว่ายังไงหมายความว่าในองค์พระนี่มี พญาหงส์2ตัวนะครับ จึงเรียกว่าหงส์ทองไม่ใช่มาติดหงส์ทองแล้วบอกว่าพระหงส์ทองไม่ใช่ องค์พระน่ะ มีรูปหงส์สองตัวอยู่ข้างๆหงส์ทองนะครับ แล้วก็ใช้ในทางเมตตามหานิยม พระองค์นี้นะครับแล้วก็สวยหายากและเป็นพระของคุณตา ผมก็แกะออกมาแล้วมาใส่กรอบ แล้วก็มาติดเนี่ยตั้ง ให้เป็นที่โชว์ในตู้พิพิธภัณฑ์ของผมเนี่ยใครมาก็ได้เห็นนะครับ มีพระยุงทองขนาดชุดยุงทองนั่นยัง 1,400 ล้านเลยนะครับ สมเด็จ3 องค์ชุดยุงทองที่ผมเคยออกไปแล้วนะ3 องค์นะ1,400 ล้านนะครับ อันนี้นั้นยุงทองทำไมยุงทองก็เพราะมีรูปนกยุงอยู่ข้างหลังครับ นะ เราจะทำอะไรมันต้องมีหลักฐานอันนี้มีพญาหงส์อยู่ในองค์นะครับแล้วก็มีปลาทองวันหลังมันจะออกเรื่องปลาทอง ปลาทองนี่ก็จะมีปลา มีรูปปลาอยู่หลังองค์พระ นะครับ ก็มีปลาทองหงส์ทองยุงทอง นะครับ เรื่องราวเป็นอย่างนี้ก็เป็นสิ่งที่ แปลกๆแล้วก็น่าศึกษาว่าทำไม ถึงเป็นปลาก็เพื่อจะทำมาหากิน ทำไมถึงเป็นหงส์ ก็เพื่อจะมีความสง่างามเป็นดุจพญาเหมราช เดินไปไหนอาถรรพ์คนนับหน้าถือตายกย่องสรรเสริญ เห็นไหมฮะทำไมเป็นยุงทองก็เหมือนกันเป็นผู้ก็เป็นผู้ที่คนรักเคารพ สวยงามสง่ากำแพงขนอะไรต่างๆพวกนี้ใช่ไหมครับ คือหลักเกณฑ์ของปู่สมเด็จเนี่ยท่านทำอะไรเนี่ยท่านมีเหตุผลของท่านทั้งนั้นแหละ ท่านจะไม่ทำอะไรอย่างไร้เหตุผลหรอกนะครับ แม้กระทั่งวันตายของท่านก็เหมือนกัน วันตายเอา12 8คูณมรรค8ครับ เอามรรค8คูณปีนักษัตริย์ของท่านปีนักษัตริย์นี่ก็เป็นปีเรื่องราวที่ท่านสร้าง ที่ท่านกำหนดขึ้นมาให้ และก็นำมาเทศให้รอสี่ฟัง รอสี่ชอบใจก็เลยตั้งเป็นปีนักษัตริย์วันเดือนปีเกิดของพวกประชาชนชาวไทยมาจนทุกวันนี้ชวดฉลูขานถอบโรงเสงนั่นแหละครับนะครับ ผมก็มีพระปีนักษัตริย์ไว้ให้ท่านดูรู้สึกว่าชุดนี้ก็เคยออกไปแล้วเคยออกไปให้ท่านชมแล้วนะครับสวยมาก ทีนี้พญาหงส์ทองนี่การบูชาก็คือ อารัธนาพระธรรมดาเนี่ยครับนะฮะอารัธนาพระนึกถึงครูบาอาจารย์นึกถึง พระรัตนตรัย สามสิ่งแล้วก็ อารัธนาว่าขอให้ช่วยคุ้มครองดูแลอะไรต่าง แล้วก็นำไปใส่คอ ในนี้ก็จะมีพรหมที่ผมพูดแล้ว สถิตอยู่ เรื่องเป็นพระพุทธรูปเรื่องเป็นพระอะไรก็ช่างที่เป็นรูปสิ่งมงคล ก็จะมี พรหมเนี่ยเข้าไปสถิตอยู่หนึ่งองค์เพื่อรักษา แต่ถ้าเราเป็นคนเนี่ย ไม่ใช่องค์เดียวนะครับ ถ้าเราเป็นคนเนี่ยมีพรหมอยู่ในตัวเราสี่องค์นะท่าน โรนพิทักษ์ยักษ์กุมารมารพิชัยภัยสังหาร จะดูแลเรา พอเราไปเปลี่ยนชื่อปั๊บพรหมสี่องค์นี้ออกมายืนอยู่ข้างนอก พอตั้งชื่อใหม่ปุ๊บพรหมสี่องค์นี้พรหมสี่องค์ใหม่ที่ลงมากับชื่อใหม่ เพื่อจะเข้าในตัวเดิมเข้าไม่ได้ เพราะไอ้อาจารย์ไม่มีความรู้ พรหมก็เลยยืนอยู่ข้างนอกร้องเพลงรอฉันรอเธออยู่ เป็น8องค์นะครับออกไป4มาใหม่อีก4ถ้าเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งก็กลายเป็น12แล้วครับ ทีนี้พอหนักเข้าจะทำยังไงล่ะครับพื้นที่มันจำกัดใช่ไหมฮะ ท่านก็จัดแถวเลยครับ ร้องเพลงต้นตระกูลไทยเดินรอบตัวท่านเลย สรุปชีวิตท่านก็เหลวแหลกเพราะไม่มีอะไรเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งชื่อนี่ถ้าเกิดตั้งผิดไปนี่พังเลยนะครับ วิบัติเลย เขาถึงบอกมาในคอมเมนต์ผมมาไงว่า ผมบอกผมสมเด็จปู่สอนอาจารย์ปิ่นสันมาครับ เขาก็เลยบอกว่าปู่ตายหาไปตั้ง200 ปีแล้วทำไมพูดเพราะจังเลย จะสอนอะไรมึงโอ้โห สรรพนามโบราณเลยนะครับ ผมก็ตอบว่ากูก็รอมึงมาปีกว่าแล้ว เวลานี้ผมก็ยังรออยู่นะครับมานะท่าน ท่านอยากจะรู้ว่าปู่สมเด็จสอนอะไรผม มาผมจะสอนให้ ผมจะถ่ายทอดให้ครับมาเรียนเลยผมให้เรียนด้วย นะครับเพื่อท่านจะได้ไปช่วยเพื่อนมนุษย์ต่อไปในยามยาก นามสารนี่สำคัญมาก ทำเป็นคนตายทำเป็นคนดีได้หมดนะครับ รู้สันดานคนได้หมดนะครับแต่มันสำคัญที่ว่าเราจะเชิญพรหมเป็นไหม เราจะดึงพรหมเป็นไหมเราจะลบชื่อเป็นไหมเราจะตั้งชื่อเป็นไหมมันสำคัญตรงนี้ครับท่าน มันสำคัญตรงนี้ ไอ้ตั้งชื่อใครๆก็ตั้งได้ไอ้เขียนมาไม่มีกาลกินีสักอย่างในกอไปในขอก็ได้แล้วไม่ใช่ครับ การตั้งชื่อคนอย่างผมตั้งชื่อนายปิ่นสันเนี่ย ผมเอาตำราของสมเด็จปู่ผมนี่สมเด็จปู่พุทธาจารย์มาชื่อโตชื่อเดียวกับผมเนี่ย ปู่รักผมเนี่ยปู่เอาชื่อผมไปเอาไปดู เสร็จแล้ว ผมก็เปลี่ยนชื่อนายปิ่นสันทุกวันนี้ชีวิตอาจารย์ปิ่นสัน สบายที่สุดครับในโลก ผมมีความสบาย และผมก็อยากให้ทุกท่านสบายอย่างผมไม่ใช่ผมเห็นแก่ตัว จะได้มีเงินไปทำบุญกันจะได้มีเงินไปทำทานกันจะได้มีเงินไปสร้างวัดกันจะได้มีเงินไปบำรุงศาสนากัน เหล้าบุหรี่อบายมุขยาบ้ายามาผมไม่เกี่ยวผมไม่ยุ่ง ผมขอทำงานแต่ความดีอีกอย่างหนึ่งหากผมได้ประสบพบเหตุในการที่บุคคลผู้นั้นจะเสียชีวิต กระผมจะสละชีวิตของผมเข้าช่วยทันทีเช่นคนติดไฟนะครับ อาจารย์ปิ่นสันโดดเข้าไปในกองไฟทั้งตัวเลยครับแล้วก็ไปทุบรถ BMW แล้วเอาผู้หญิงออกมารอดตาย องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงพระราชทานเหรียญสรรเสริญสดุดีสูงสุด ให้กับผมตอนยื่นได้รับสั่งว่า ช่วยคนอื่นเขาต่อไปนะครับ ผมลูกเสือตลอดชีพผมต้องช่วยเหลือคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นใครทั้งนั้นจะเป็นศัตรูหมู่มารอะไรต่างๆก็ช่าง ถ้าเหตุการณ์ต่างๆจะถึงกับชีวิตแล้วผมสามารถจะช่วยได้ผมช่วยทันที ผมไม่มีเกี่ยงงอน และก็ไม่ได้ช่วยมาแค่นี้นะครับ ผมทำมาตั้งแต่ผมอายุ10 กว่าขวบอ่ะ ผมช่วยกองดับเพลิงนี่ดับไฟไปต่ำกว่า300 กว่าครั้งนะไปถามดูได้ผมมีชื่อด้วย มีชื่อนะครับผมเป็นลูกเสือดับเพลิงครับ ผมช่วยเทศบาลทำงานอาสาเนี่ยครับ ผมมีชื่อครับ ผมช่วยอนุเคราะห์คนพิการผมสอนคนพิการผมสอนให้สโมสรทำหญิงสอนให้สลัมคลองเตย ผมช่วยทางนั้นผมไม่ได้ตังค์ครับ ผมสละชีวิตผมผมคือจิตอาสา วันนี้ผมจึงตั้งใจที่จะ บูรณาการในเรื่อง ประวัติขององค์ปู่ ให้เพื่อนให้น้องของผมอย่างจริงใจ อยากจะรู้อะไรมาถามผม นะครับการหลักการตั้งชื่อมาถามผมนี่ผมชื่อนายปิ่นสันเรียกนายเป็นผมยิ่งใหญ่คนทุกคนรู้จักทั่วประเทศ ผมพวกเขาเรียกอาจารย์สันนายสันคุณสันผมร่ำรวยผมมีเงินกินแต่ไม่ใช่ผมไปโกอวดเขานะครับไม่ใช่ไปอวดนะ ผมมีเงินรับประทานที่พออย่างที่ลูกศิษย์ให้ ลูกศิษย์รักลูกศิษย์มาช่วยเพราะฉะนั้นผมก็ดีใจแล้วสำหรับวันนี้ผมขอปิดการ บูรณาการเรื่องวิชาการเพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ